PTC ไปไหน PTC ไปไหน PTC ไปไหนนะครับคำถามที่เกิดขึ้นเยอะเหลือเกินนะ หลังจากที่ Full Sense ได้ประกาศปล่อยตัว Foxz และก็ PTC ออกจากทีมนั่นเองทำให้หลายๆคนสงสัยเหลือเกินว่าตอนนี้ PTC ทำอะไรอยู่ หรือจะแข่งต่อไหม หรือจะแขวนเมาส์เลย สถานการณ์ของพวกเขาเป็นอย่างไร ล่าสุดนะครับผมได้รับแหล่งข่าวมานะฮะจากคุณเรนนี่นะครับอดีตอดีตโค้ช XERXIA นะครับว่า เฮ้ย ลองไปกดดูรายชื่อ XERXIA ดูนะฮะผลปรากฏว่าผมเห็นว่ามี PTC อยู่ในทีม XERXIA นั่นเอง ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงความเป็นไปได้ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นและก็ทำไมการที่ PTC ไปอยู่ XERXIA มันถึง hype เสียเหลือเกินครับ และเช่นเคยนะครับ ถ้าชอบวิดีโอตัวนี้ก็ฝากกดไลค์ กด sub และกดกระดิ่งช่องของเราไว้ด้วยล่ะ เพื่อให้ช่องของเราเติบโตนั่นเองนะครับ โอเค ไปรับชมเนื้อหาหลักกันได้เลยฮะก่อนกันมา วันนี้นะครับที่เราจะมาคุยกันนะฮะ นั่นก็คือประเด็นของ XERXIA นะครับผม แล้วก็ PTC ใช่ไหมอ่ะเราเอาเป็นประเด็น PTC ไปเลยแล้วกัน PTC นะครับผมนะสำหรับใครที่ไม่รู้ข่าวก็น่าจะรู้แล้วนะครับ เพราะว่า Full Sense มันก็แข่งไปได้สักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมก็คือ PTC ออกจาก Full Sense พร้อมๆกับ Foxz ใช่ไหมนะโดย Foxz เนี่ยบอกว่าจะพักแข่งส่วน PTC เนี่ยไม่ได้แจ้งเหตุผลไว้ ก็คือจากลาเฉยๆนะครับมีข่าวลือมากมายใช่ไหมว่า PTC ไป Trial ให้กับ Global Esports ไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับผมไม่มีอัปเดตอะไรเลย ถ้าคุณพยายามไปถามเรื่องนี้ คุณจะโดนด่าพ่อนะถ้าคุณไปถามเรื่องนี้กับ PTC ถ้าคุณไปดูในแชทพี่ครับพี่ไปทีมไหนแต๊ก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 คุณจะโดนด่าพ่อตลอด เพราะ PTC จะไม่ตอบคุณ จนกระทั่งเมื่อวานนี้ เรามีสายรายงานมาจากทางด้านของเรนนี่อดีตไม่รู้อดีตหรือเปล่าอ่ะกูนี้เอาอันนี้อันนี้กูก็อาจจะโดนปั่นอยู่นะฮะ แต่พูดว่าอดีตไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันมี Official ออกมาว่าเรนนี่นั้นสิ้นสุดสิ้นสุดบทบาทการเป็นโค้ชให้กับ XERXIA แล้วนะอดีตโค้ช XERXIA นะครับเรนนี่ได้มาบอกเราในแชทว่า เฮ้ย รู้หรือเปล่า Premier แข่งแล้ว ลองไปกดดู Premier กดเอเชีย แล้วดูชื่อแล้วดูชื่อทีมไทยดู ไปกดดู XERXIA ดูนะเท่านั้นแหละแล้วก็เอ๊ะมันมาบอกงี้วะลองไปกดดูและนี่คือสิ่งที่เราเจอครับนี่คือสิ่งที่เราเจอครับ XERXIA Premier เบต้าอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมเบต้าอยู่เหมือนเดิมกูเล่นละกันหรือก็คือกล้องกาเลสอยู่เหมือนเดิมเอจิเอ๊ะใครวะไม่คุ้นหน้าไม่คุ้นชื่อแคชเชียสเคลเอ็กคู What the fuck is this? What the fuck is happening? สำหรับคนที่ไม่รู้ Cassius Clay คือ PTC ครับนะพูดง่ายๆก็คือ XERXIA ซุ่มทำทีมนะฮะโดยมี PTC อยู่ในทีม มี X คูเข้ามาในทีม มีผู้เล่นที่ผมไม่รู้จักอย่าง เอ จี อยู่ในทีม หลังจากที่หายไปในโลกแห่งมืดมนอย่างช้านาน เราไม่รู้เลยว่า PTC จะไปไหนทำทีมจะแข่งต่อหรือเปล่า หรือว่าจะแขวนเมาส์เลย อยู่ๆมาโผล่กับ XERXIA ตีความได้ง่ายๆ อยู่ สอง ทาง ทางแรกก็คือ PTC มาชั่วคราว เหมือนกับมาตอนเล่นกับ Full Sense ใช่ไหมเออ Full Sense ตอนนั้นก็คือเอ้ยแม่งแบบไม่หาหานักกีฬาลงไม่ได้วะแต่เราต้องแข่งแล้ว เอ้ย PTC ลงให้หน่อยรอบนึง มันก็เลยมีช็อตที่ PTC มาแข่งให้ชั่วคราวกับ Full Sense ใช่ไหมอ่า มีช่วงหนึ่งที่ Full Sense อ่ะมาแข่งให้ เออที่ PTC มาลงให้ Full Sense ทางที่สองคือ หรือว่า PTC จะลงยาวเลยนะ ลงยาวที่นี้คืออะไร ให้นึกสภาพเส้นทางที่ PTC ต้องผ่านเผชิญหลังจากที่เพิ่งออกจาก Full Sense มา เขาเพิ่งออกจาก Full Sense เสร็จปั๊บเขาไป Trial Global Esports แล้วไม่น่าจะ Trial แค่ Global Esports น่าจะ Trial หลาย ๆ ทีม น่าจะแสวงหาใช่ไหมแสวงหาว่า เฮ้ย เราอะอยากที่จะเล่นทีมอื่นที่ไม่ใช่ Full Sense แม้กระทั่งเจ้าตัวเองก็ประกาศ look for team ภายใน Twitter ของเขานะ look for team หาทีมอยู่ แล้วมัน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 จบที่ XERXIA เพราะว่าอาจจะ trial ไม่ผ่าน อาจจะหาทีมไม่ได้ XERXIA ที่มีปัญหาเรื่อง line up หลังจากที่สละในส่วนของ Alert และ Potter ไปให้ Full Sense ก็เป็นในช่วงของกำลังสร้างทีมใหม่อยู่พอดี นั่นก็อาจจะเป็นโอกาสที่ เฮ้ย เราก็ขาดผู้เล่นอยู่เหมือนกันทำไมเราไม่ดึง PC มา ก็อาจจะเป็นแบบนี้ได้เหมือนกัน เป็น สอง ทางเลือก ไม่ชั่วคราวก็ยาวเลยทำไมมันถึงควรยาวเลย เพราะว่าอย่างที่ผมบอกมันต้องรีบทำมันต้องรีบสร้างสร้างทีมที่ที่ดี เพราะการแข่งขันพรีเมียร์มันเริ่มมันจะเริ่มไวไงเนี่ย XERXIA Premier มันเริ่มแล้วไง มันเริ่มมาได้ สาม สัปดาห์ใช่ไหมอืมก็ต้องรีบมาแข่งกันนะฮะโอเค มาที่ line up วิเคราะห์ line up ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ผมจะขอเริ่มกับเรื่องราวของเอจิก่อนแล้วกันเอจิเนี่ย ผมไม่รู้ว่าใคร question mark มาก ผมตีความว่าอาจจะเป็นดอฟฟี่ ซึ่งดอฟฟี่ผมว่าผมคุ้นชื่ออยู่ เนี่ยมีคนเพียพิมพ์ในแชทด้วยอาจจะเป็นดอฟฟี่อะไรสักอย่างหนึ่ง ผมคุ้นชื่อแต่ผมไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว เอาแค่ชื่อเอจิก่อนแล้วกันเอจินะครับ ได้ลงแข่งขัน สอง รายการนะฮะเนี่ยเอจิไม่ใช่รายการไม่ใช่สองการสองแมตช์นะครับสองแมตช์แมตช์แรกเนี่ยนะครับผมเจอกับรีเควียมทีมอะไรไม่คุ้นเลย ชื่อรีเควียม แอล บี วาย ตูด คิว คิว ผู้วันแทบโนเจอร์ใครวะอ่าเจอกับทีมที่รวมเหล่าชาร์เปอร์เก่าทั้งนั้นใช่ไหมไม่ใช่ชาร์เปอร์เก่าชาร์เปอร์ใหม่ไอ้เหี้ยชาร์เปอร์ใหม่เลยไม่ใช่ชาร์เปอร์เก่าชาร์เปอร์ใหม่ ชนะ เก้าสิบสาม เอจิครับ หนึ่งจุดเก้าสาม เรตติ้ง stomp เลย เรียกว่า performance ของเอจิถล่มรีเควียมยับเลย ถล่มชาร์เปอร์ใหม่ยับเลยนะฮะ อ่ะ แมตช์สองแมตช์สองมาเจอกับทีมได้ออสำหรับคนที่ไม่รู้ครับ ได้ออคือทีมของ Snappy ฮะแพ้ สองต่อหนึ่ง แมตช์เล่นเป็น best of three แพ้ สองต่อหนึ่ง แมตช์เช่นเคยเอจิก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ top frag top rating ให้กับทีมเล่นนีออนนะฮะเป็น Neon Abuser ทำให้ เราตระหนักรู้ได้เลยว่า เอจิเนี่ยก็คือมาฐานะ duelist แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูจากความคมดูจากศักยภาพแล้วยกนิ้วโป้งเล่นดี อาจจะเป็นดอฟฟี่ใช่ครับ อาจจะเป็นดอฟฟี่ แต่ผมไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว และไม่รู้ว่าเขาแข่งให้ทีมอะไรบ้างหรือเปล่า ไม่ค่อยคุ้น แต่ชื่อชื่อดอฟฟี่อะคุ้นอยู่นะฮะ แต่ประวัติผมเอาแค่เอจิก่อนแล้วกัน รอดูว่า XERXIA ประกาศออกมาจะเป็นใคร ซึ่งก็น่าจะเป็นดอฟฟี่นะครับ น่าจะเป็นดอฟฟี่แหละ แต่ผมขอไม่เคลมไว้ก่อนแล้วกัน ประเด็นแรกจบไปของเอจินะฮะ เป็นผู้เล่นที่ pick up ของ XERXIA ที่เติมเต็มในเรื่องของ Firepower Duelist ชัดเจนมากมาแทนพอตเตอร์นะครับ มาแทนพอตเตอร์เลย คนที่สอง เอ็กคูนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะเอ็กคูเนี่ยก็คือผู้เล่นที่ก็แข่งอยู่ในปีนี้นะครับ ก็คือลงให้ Ban nong chok นะนี่ Ban nong chok นั่นเอง ซึ่งเอ็กคูเนี่ยเขาแข่งมาเยอะแล้วใช่ไหมเขาแข่งมาตั้งแต่สมัย Attack All Around นู่นนี่นั่น Extend ว่านู่นนี่นั่นใช่ไหมอ่าแต่ล่าสุดคือแข่งให้ Ban nong chok นะฮะซึ่ง performance เนี่ยถ้าจำกันได้ผมชม เอ็กคูค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน ตอนที่เราดู Ban nong chok เล่นนะ เราจะเล็งไปที่หลักก็คือ เอ็กคูเนี่ยมีพลังของในเรื่อง Firepower ที่ดี ลักษณะการเล่น Sentinel ของเขาเนี่ยเขาเล่นในรูปแบบที่เอา Firepower ในการสร้างจังหวะให้เพื่อนเล่นได้ อย่างเช่นด่าน Sunset ที่มักจะเล่นกันนะด่าน Sunset เราจะเห็น เอ็กคูเนี่ยเดินไปวัดตรงกลางเลย คือเขาจะเดินออกไปเลย แล้ววัดชนะเสมอได้พื้นที่ตรงกลางมาให้เพื่อนเสมอ เปรียบเสมือนการเล่นเดียวกับ XERXIA Alert นะครับก็คือเอา Firepower ไปไปยึดตรงกลาง แล้วอีกฝั่งไม่กล้าเล่น มันทำให้ทีม Ban nong chok เล่น Sunset ได้ค่อนข้างง่ายเลย ถ้าถ้าจำกันได้นะนะพลังของ Firepower X ทู นี่คือยอดเยี่ยมนะครับนะก็เป็นหนึ่งใน Pick Up ที่ถูกตำแหน่งด้วย เพราะว่าอะไรมาแทน Alert ที่เล่น Sentinel ก่อนหน้านี้นั่นเองนะฮะโอเค จบไปอีกคนหนึ่งนะคนที่อ่านเลือกประเด็นถัดไปที่เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง XERXIA PTC คือการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งของเบต้าและ PTC สำหรับคนที่ไม่รู้อ่ะเล่าประวัติหน่อยละกัน เปิดไปที่ PTC นะแล้วเราย้อนกลับไปในช่วงของปีที่แล้ว ปีที่แล้วนี่ครับตอนที่ทางด้านของ PTC เล่นให้ MiTH ยุคไล่พ่ายใช่ไหมยุคไล่พ่ายที่เราได้ดูกันนะฮะมันคือยุคของที่ PTC กับ Beta อยู่ด้วยกันมาก่อนครับนะเป็นยุคที่ dominate มากเลย ไปพลาดแค่ครั้งเดียว ไปพลาดแค่รอบชิงที่ไปแพ้ให้ XERXIA และ XERXIA ได้ไป Ascension นั่นเองนะแต่โดยรวมคือ สอง คนนี้อยู่ในยุคที่ MiTH เฟื่องฟูมากมากนะแม้กระทั่ง MiTH ยุคปัจจุบันก็ยังไปได้ไม่ถึง และตอนที่ พี ซี ย้ายไป Full Sense Full Sense ก็ dominate ต่อทันทีนะก้องกาเลสด้วยใช่นะก้องกาเลสด้วยนะเราจะยึดที่แบบว่าปัญหาที่ PTC อยากจะแก้ นั่นก็คือเขาอาจจะไม่อยากเป็น ไอ จี แอล หรือเปล่านะเหมือนกับตอนที่เขามาลงแทนให้ Full Sense ตอนที่มันลงแทนให้ Full Sense เหมือนกับว่าเขาไม่อยากจะเล่นตัวส่งของไม่อยากจะเป็นคนที่คุมจังหวะเกมอีกต่อไป เขาไปเล่น Sentinel เขาไม่ได้กลับมาเล่นตัวส่งของเหมือนแต่ก่อนตอนที่กลับมาลงให้ Full Sense ใช่ไหมตอนที่กลับมาลงให้ Full Sense เล่นตัว Sentinel เล่นเองทำจังหวะเล่นเองใช่ไหมพอกลับมาอยู่กับเบต้าอีกครั้งหนึ่งมันมันพูดได้เต็มปากเบต้าคือ ไอ จี แอล แน่นอน เขาเป็น ไอ จี แอล มาตั้งแต่ยุคที่เป็น MiTH เข้าสู่ XERXIA เข้าสู่หลาย ๆ ทีมที่เขาย้ายๆกัน ตอนไป Attack All Around ก็ ไอ จี แอล มา XERXIA ก็ ไอ จี แอล เพราะฉะนั้นน่ะเลยอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ PTC เลือกกลับมาเล่นคู่กับเบต้าเพราะว่ารู้ไตรู้แนวดีเป็นเพื่อนกับเบต้าอยู่แล้ว รู้จักก้องกันเลยอยู่แล้วเคยเล่นด้วยกัน รู้จังหวะกันดี แล้วกลับมาในจุดที่ตัวเองอยากเล่น อยากเป็นตัวเองก็เป็นได้นะครับสาม key หลักที่อยู่ในช่วงของมิดย่วงในยุคเฟื่องฟูได้กลับมาเจอกันนะนี่คือสิ่งที่ไฮมากๆ นี่คือสิ่งที่ทำให้ XERXIA ดูแบบเป็นทีมจะเรียกว่าม้ามืดก็ได้ เพราะว่ามันยังไม่มีประกาศ official ออกมา อย่าลืมนะครับ ที่เราพูดถึงตอนนี้มันคือในเรื่องของ what if เราไม่รู้ว่า PTC จะอยู่ยาวหรือเปล่านะแต่ภาวนาให้อยู่ยาว เพราะว่ามันจะเป็นหนึ่งในการกลับมาของชุดที่เคย dominate การแข่งขันไปนั่นเองนะแล้วก็ต้องมาดูกันว่า performance จะเป็นอย่างไร พูดถึง performance เขาแข่งไปแล้ว สาม แมตช์นะแต่เหมือนจะกดดูได้แค่แมตช์เดียวมั้งอ่าเนี่ยกดดูได้แบบเนี่ยมันมีแค่แมตช์เนี้ยมั้งที่กดดูได้ นี่คือ performance เบื้องต้นนะครับผมในด่าน Sunset นะครับ อย่างที่เราบอกไปนะเอจิเนี่ยเขาเนี่ยใช้ชื่อว่าดอฟฟี่นะ ซึ่งอาจจะเป็นดอฟฟี่ที่ที่ที่มีคนพิมพ์ในแชทมานะ performance ก็ดูดี จะมีแค่ พี ซี ที่ performance แปลกๆนะแต่ก็คือในฐานะตัวหาข่าวเขาจะได้นะชนะในส่วนของทีมใคร ชนะของทีมคุณคุณชื่อไหม พี อาร์ นะอิคาริสนะก็คือแก๊งอ่าผู้เล่นที่มันเป็นอ่านั่นแหละฮะฝั่งของอ่าอะไรอะจำชื่อทีมไม่ได้ แต่ก็คือเป็นผู้เล่นที่แข่งเรื่อยๆอยู่นะฮะก็ชนะมาได้ สิบสาม ต่อ สี่ เลย สิบสาม ต่อ สี่ เลยนะตำแหน่งนะครับอ่ามาพูดที่ตำแหน่ง duelist ของ เอ จี กล้องกาเลสส่งของเหมือนเดิมเบต้า controller เหมือนเดิม X คู Sentinel นะแล้วก็ PTC เล่นส่งของที่เป็นส่งของสแกนนะครับส่งของบอกข่าวนะครับเป็นตัวหาข่าวนั่นเอง อันนี้น่าจะเป็นแมตช์เดียวมั้งที่มีข้อมูล แต่ผมไม่ได้กดดูแมตช์อื่นเนี่ยเราดูดิมันแมตช์อื่นก็เหมือนไอ้แมตช์อื่นเนี่ยฮะแมตช์อื่นยังเป็น line-up เดิมอยู่นะครับเนี่ยยังเป็น line-up เดิมอยู่ศีลภพใช่ไหมพอตเตอร์เห็นไหมยังเป็นพอตเตอร์ศีลภพอยู่ เป็นครั้งแรกที่ line-up นี้ได้แข่งร่วมกันนะครับก็ชนะ เอส ดับเบิลยู เออ เอส ดับเบิลยู นะกำลังกำลังกำลังนึกชื่อทีมเลย เอส ดับเบิลยู นะชนะมาได้ชนะ สิบสาม สี่ ด้วยนะฮะ ก็ต้องรอมาดูกันว่าการแข่งขันพรีเมียร์รอบถัดไป performance จะเป็นอย่างไรพรีเมียร์มีแข่งอีกทีนึงก็คือสัปดาห์หน้าเลยนะสำหรับตัวของ Invite นะครับผมด่านบายนะ เดี๋ยวเราดูกันแล้วกันสำหรับคนที่อยากติดตาม performance นะฮะอ่ะมาอีกเรื่องหนึ่ง XERXIA ชุดนี้แล้วใครโค้ชนะใครที่โค้ชนะครับผมตอนนี้ก็อาจจะเป็นเรนนี่อยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า ที่ผมบอกไงว่าอดีตโค้ชไง ใช่เขาประกาศ Official ไว้แล้วว่าเรนนี่ออกจากทีมแล้วเรนนี่ไม่อยู่ XERXIA ใช่ไหมถ้าคุณไปดูที่ Facebook XERXIA โพสต์ล่าสุดก็คือโพสต์เรนนี่แต่ทำไมยังอยู่มีรายชื่ออยู่ในทีมอยู่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพอตเตอร์ออกแล้วศิลภพออกแล้วนะเรนนี่เนี่ยมันเป็นเรนนี่มันเป็นชื่อเขียว เทพกิ๊กออกแล้ว เบต้าทำไมเบต้าไม่เป็นอีกเบต้าหนึ่งมั้งเพราะว่า ไอ ดี เบต้ามันอาจจะมีสอง ไอ ดี เนี่ยเรนนี่กลับเข้ามาสีเขียว กลับเข้ามากลับเข้ามาในทีม ที่เหลือออกหมดออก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  เราก็ไม่รู้ว่าเรนนี่จะกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่า มันไม่ใช่ครั้งแรกที่มันออกแนว farewell แล้วก็ประกาศกลับมาทันที ก็เคสเดียวกับ Alert ไงใช่ไหมถ้าคุณจำกันได้อ่าเคสเดียวกับ Alert อะ farewell ครับ Alert ขอให้โชคดีในการแข่งขันถัดไปแล้วกลับมา XERXIA เหมือนเดิมอ่ะ <laughs> นะอาจจะเป็นเคสเดียวกันก็เป็นได้ และผมก็เข้าใจถ้าเรนนี่จะกลับมานะและคุณก็อย่าลืมไป อีกอีกชื่อหนึ่งที่คุณอาจจะไม่รู้เรนนี่นะฮะก็อยู่ในยุคของอ่ะไม่ใช่อ่ะโยงผิดเรนนี่ก็อยู่ในยุคที่สามคนนี้อยู่ด้วยกัน อาจจะไม่คุ้นชื่อ เพราะว่าเราจะรู้จักแค่โค้ชลีฟโค้ชลีฟโค้ชลีฟ เรนนี่เป็นผู้ช่วยโค้ชลีฟครับเรนนี่เป็นผู้ช่วยโค้ชลีฟในตอนที่ยุค MiTH รุ่งเรือง พูดง่ายๆคือตอนนี้มันคือการกลับมาของ former MiTH ยุครุ่งเรืองเลย อยู่ๆก็เกิดขึ้น อยู่ๆก็เกิดขึ้นครับ นี่คือสิ่งที่มันกำลังจะเขย่าวงการเลย และเป็นสิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนได้รู้กัน แต่ก็ทำใจไว้ส่วนหนึ่งนิดนึงละกัน เพราะมันยังไม่ Official มันยังไม่มีประกาศ Welcome PTC Welcome Eku Welcome back Rennie ยังไม่มีประกาศเหล่านี้ออกมา Welcome เอ จี Welcome Duffy อะไรเงี้ยยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการ แต่ภาวนาครับ ผมภาวนาเหลือเกินให้มันเกิดขึ้น ผมภาวนาให้ line-up นี้ไปถึงปีหน้าประกาศ Official แล้วลุยเลย เพราะว่าจะเป็นหนึ่งในการกลับมาอีกครั้งนะฮะของ MiTH ยุครุ่งเรืองนั่นเอง ในในฟอร์มของ XERXIA อืมก็ประมาณนี้ครับกับเรื่องราว topic ที่เราจะคุยกันเอที่เราคุยกันในวันนี้กับ PTC XERXIA นะฮะอีก fun fact หนึ่งสำหรับคนที่ไม่รู้นะสำหรับคนที่ไม่รู้ fun fact หนึ่ง PTC เคยอยู่ XERXIA ครับอ่าและหลายคนเนี่ยมักจะคิดว่า เฮ้ย PTC MiTH Full Sense MiTH Full Sense เขาเคยอยู่ XERXIA มาก่อนนะครับ ในยุคชั่วคราว ถ้าจำกันได้นะครับ หลังจากที่ XERXIA อ่ายุคที่แบบว่ายุคพี่ทีมยุคอ่า Sushiboyz ยุค Foxz อ่ะนะยุคนั้นอ่ะ มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือ XERXIA หลุดลีกใช่ไหม XERXIA หลุดลีก XERXIA ไม่ได้ไปต่อในลีกเป็น Talon แทนทำให้ XERXIA ประกาศปล่อยนักกีฬาทันทีจำกันได้ใช่ไหมอ่าประกาศปล่อยนักกีฬาทันที แต่แต่มันมีการแข่งขัน off season ที่เขาจะต้องลงแข่ง มันเลยเกิดเป็น line-up เฉพาะกิจนะครับ นั่นก็คือ XERXIA ที่มีพี่ก้าครับ อืม XERXIA ที่มีพี่กล้า ใครมันจะไปคิดว่า XERXIA ได้พี่กล้าไปแข่ง ลืมไปแล้วนะ เอาจริงผมว่าผมลืมไปเลยอะแล้วหลายๆคนน่าจะลืมนะฮะอันนี้ก็เป็น fun fact เล็กๆน้อยๆก่อนปิด topic นี้นะครับ นะน่าสนใจไหมนะกับ XERXIA PTC ฮะเต็มไปด้วยเรื่องราว เต็มไปด้วยความ hype ของการแข่งขันนะฮะหวังว่าจะได้เห็นชุดนี้ในปีหน้าภาวนาเลย ต้องไปกราบพี่แกมมี่เลย พี่แกมมี่ครับทุ่มเป็นล้านเป็นล้าน บ้านเป็นบ้านนะฮะรถเป็นรถอะ line-up นี้คุมให้อยู่ เพราะมัน hype เหลือเกิน อยากเห็นว่าพวกเขาจะไปจะจะจะไปได้ไกลเหมือนกับยุครุ่งเรืองของพวกเขาหรือเปล่านะครับ ก็โอเค แค่นี้แหละฮะสำหรับ topic ในวันนี้ครับผมนะเข้ามาสู่โหมดคุยแข่งกันเป็นยังไง